สวัสดีครับ YouTube BG Channel ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสด ก็เป็นเกมในรุ่นอายุ 14 ปีครับ ซึ่ง BG ปทุมยูไนเต็ดรุ่นอายุ 14 ปีครับ จะพบกับทางด้านของนครปฐมยูไนเต็ดครับ ผู้ตัดสินปานุวิทย์เริ่มเกมครับ อนุกูลวางยาวขึ้นมาจังหวะนี้จะให้ชิสนุพงษ์เก็บบอลได้ส่งกลับมา และพยายามจะหาจังหวะสวนกลับอ้าวจังหวะนี้ก็เสียบอลอีกครับเอาละครับ BG ปทุมตัดได้ยังไงครับพาบอลแหวกขึ้นมายังมีผู้เล่นแนวรับนครปฐมเข้ามา ชุลมุนอยู่หน้าเขตโทษและลองยิงจังหวะนี้ก็ติดเซฟผู้รักษาประตูครับโอ้โห เป็นบอลของนครปฐมครับเซตบอลอยู่ในแดนตัวเอง จะพาแหวกตรงนี้อ้าวครับโดนตัดได้ยังไงครับไล่ล่อเป้าเน้นๆโอ้โหยิงติดเซฟอีกครับ โอ้โหยังไม่ได้ประตูขึ้นนำยังพยายามจะตามไปเอาบอลก็ยังไงครับยังชุลมุนอยู่ เอายังงัดกันอยู่ในแดนของนครปฐมเตะทิ้งออกมาก่อนครับผู้รักษาประตูเสียตำแหน่งแล้วแต่นครปฐมตัดได้จะสวนกลับผู้ตัดสินให้ฟาวล์ก่อนครับ ตัวนครปฐมยูไนเต็ดตัดได้ยังไงครับภัทรพลยังตามมาแย่งคืนเอาจ่ายขึ้นหน้ามาจังหวะนี้อ่านเกมไม่ดีอ่านแล้วเตะออกมาอัดติดเตะทิ้งไปก่อนครับโอ้โห ชิสนุพงษ์เล่นสั้นๆออกมากลับมาที่ชิสนุพงษ์อีกครั้งหนึ่ง เปิดด้วยขวาจังหวะนี้บอลซ้ายเข้าเขตโทษแล้วก็ชกออกมาก่อนยังไม่พ้นเขตอันตรายเตะย้อนกลับมาก็โดนสกัดทิ้งไปก่อนครับบอลยังอยู่ในเขตโทษของนครปฐมหาบอลกันอยู่ยังไงครับได้ส่องไหมจังหวะนี้โอ้โหยิงไม่รู้กันครับ ยังไม่ผ่านเกมรับของนครปฐมยูไนเต็ด ย้อนกลับมาพงศวัสดิ์ลองยิงจังหวะนี้แล้วเกือบจะได้ลุ้นแล้วก็ซ้ำอีกทีก็ไม่เข้ากรอบครับ ลูกยิงของภัทรพลจังหวะนี้มาใหม่อีกแล้วครับหลุยเข้ามาจังหวะนี้จ่ายย้อนกลับมายิงเร็วก็ยังติดบล็อกอยู่ยังไงครับได้ลองส่องอีกครั้งก็ติดเซฟผู้รักษาประตูครับโอ้โห ยังเอาไม่ได้ครับ เตะเปิดปุ่มเข้ามาได้โมงแล้วก็ยังไงครับบอลไหลอยู่หน้าเขตโทษแล้วก็ตามยังพยายามจะดีใจแต่ผู้ตัดสินให้สัญญาณ ได้ประตูขึ้นนำแล้วครับเอาแล้วครับเอาจนได้ครับ BG ปทุมยูไนเต็ด แล้วก็ เราต้องรอดูกันอีกครั้งนึงครับว่าใครเป็นคน ทำประตูในจังหวะสุดท้ายครับ แต่ที่เห็นยืนดีใจอยู่นี้ครับ เป็นทางด้านของธาดาสิทธิกรรมครับ ผู้เล่นกองหลังของทีม นี่ครับดูกันอีกครั้งหนึ่งจังหวะโหม่งแรกเนี่ย ติดเซฟแล้วบอลเนี่ยมันกลิ้งอยู่บริเวณเส้นหน้าประตูครับผู้รักษาประตูพยายามจะพุ่งเข้ามาปัดแล้วแต่มาปัดเข้าทางของธาดาตามซ้ำบอลลอยอยู่ ในประตูแล้วครับผู้ตัดสินให้สัญญาณเป็นประตูไปแล้ว ครับช่วยให้ บีจี ปทุมยูไนเต็ดขึ้นนำ1-0ครับ กลับมาที่ชิษณุพงศ์อีกครั้งหนึ่งพาบอลเลี้ยงแหวกเข้ามาจังหวะนี้จะจ่ายต่อให้เพื่อนยังได้อยู่แล้วลองส่องติดเซฟอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โห จะเตะเปิดเข้ามาโดยชิษณุพงศ์เตะเปิดมาแล้วก็เอาแล้วได้ประตูที่2เลยครับเอาจนได้ครับหนีห่างเป็น2-0แล้วครับ โดยผู้เล่นหมายเลข9ครับธีรพัฒน์สินอุดมวงศาครับ นี่ครับอาศัยจังหวะเตะมุมแล้วเหมือนผู้เล่นของนครปฐมยังไม่เตรียมพร้อมครับแล้วก็โหม่งสะบัดเข้าไปเลยครับทางด้านของธีรพัฒน์ เป็นประตูที่4ของเจ้าตัวในฟุตบอลรายการนี้ครับในรอบที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำไป3ประตูครับ ชิษณุพงศ์เตะเปิดเข้ามาวิ่งเข้าชาร์จยังติดเซฟตามซ้ำไม่ได้ครับโอ้โหเกือบจะได้ประตูที่3ครับยังอยู่ครับ บีจี ปทุม มาใหม่ครับ บีจี ปทุม ลุยขึ้นมาจ่ายมายังติดอยู่แต่ยังตามมาแย่งบอลเอาได้ครับแหวกขึ้นมาผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับ ครับได้เป็นลูกฟรีคิกครับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดจังหวะแหวกขึ้นมาของกิติศักดิ์สิงหา ดูกันอีกครั้งครับได้บอลแล้วจะแตะหลบมาโดนขวางไว้ก่อนเลยครับ แล้วโอ้โห เป็นประตูเลยครับยังไงครับ <laughs> เป็นประตูที่3ครับของ BG ปทุมยูไนเต็ดครับจากจังหวะเล่นฟรีคิกเร็วครับของธีรพัฒน์สินอุดมวงศาครับ บีจี ปทุมตัดบอลขึ้นมาครับกิติศักดิ์จ่ายย้อนกลับมาที่ธนกิจได้ล่อเป้าเน้นๆโอ้โหไม่เข้ากรอบครับ อนุกุลมองข้างหน้าแล้วก็วางยาวขึ้นมาเลยก็เป้าหมายอยู่ที่ชิษณุพงศ์มงต่อให้จังหวะนี้ได้ยิงติดเซฟอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหยังเอาประตูที่4ไม่ได้แล้วก็ต้องเตะทิ้งออกมาก่อนเลยครับอวุศินเป่านวีดจบเกมครับ เป็น BG ปทุมยูไนเต็ดเอาชนะนครปฐมยูไนเต็ดไป3-0ครับในการแข่งขัน FA Thailand Youth League รุ่นอายุ 14 ปีรอบภูมิภาคโซนกรุงเทพและปริมณฑลครับ